ขนมถังแตกไส้มะพร้าวอ่อนหอมกรุ่นจากเตา
ทำจากแป้งข้าวเจ้าและกะทิ
บางสูตรอาจผสมไข่เข้าไปค่ะ ราดด้วยมะพร้าวขูดน้ำตาลและงา ดูสิ น่ากินมากเลย
เขาทำร้อนๆ เลยนะ
ใช่ สุกไวมากทุกคน แป๊บเดียวได้กินเลยแบบนี้ น่ากินใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
น่าอร่อยขนาดนี้จะอดใจไหวได้ยังไง
ใช่ใช่ใช่
อร่อยไหมพี่กี้
ดูหน้าฉันสิ
โอ้โห ดูสิ มันอร่อยมาก มันนิ่มๆ เนอะ
มันนิ่มแล้วเขาทำร้อนๆ อ่ะ
แล้วก็มันเลยอร่อยสุดๆ ไปเลย ใช่ กินกับบรรยากาศข้างอ่างเก็บน้ำพอยน้อยพอยใหญ่ขนาดนี้
บรรยากาศดีสุดๆ ไปเลย ลมพัดโชยๆ
โอ้โห คำว่าโชยๆ รู้เลยว่าเป็นเด็กใต้ เป็นขนมไทยอย่างหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายแพนเค้กที่มีลักษณะเหมือนขนมเบื้อง แต่มีขนาดใหญ่กว่าและนุ่มกว่าขนมเบื้อง
เมื่อก่อนจะหาได้ตามงานวัดเท่านั้น
ตอนนี้ต้องซื้อที่หน้าตลาดโรงรมค่ะ
อร่อยไหมพี่แอล
อร่อยมากๆ
อร่อยเนอะ ไส้มะพร้าวเน้นๆ เลย นี่ไงทุกคนดูสิ เดี๋ยวกี้จะเป็นคนทดลองให้ทุกคนเอง
แหม เต็มใจเนอะ
ใช่
เธอกินดูน่าอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก พิกัดสี่แยกโรงรม ไปกันไปกัน